สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันจันทร์ที่ 4 กันยายนนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ รายการศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับก็จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับนำทีมโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับก็ JK18 ถ่ายทอดสดตอน 6:15 นะครับวันนี้มีมวยชิงแชมป์กัน 3 คู่เลยนะครับคู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของเจ้าแรมโบ้มรัตนบัณฑิตนะครับหรือว่าแรมโบ้เพชรปตอเจอกับยอดคมตักซินบีมวยไทยนะครับคู่นี้สู้กันเวทใหญ่เลยนะครับ154แรมโบ้ก็สายบู๊จาก ศรีสะเกษนะครับ คู่นี้ชอบไปที่เจ้าแรมโบ้นะครับแรมโบ้มรัตนบัณฑิตนะครับลุ้นศอกนะครับส่วนคู่ที่2นะครับก็เป็นการชิงแชมป์ประเทศไทยเหมือนกัน135 ปอนด์นะครับ น้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับนักชกจากขอนแก่นประเภท สูงยาวเข่าแหลมนะครับวันนี้เจอกับเพชรสิริชัยเดชเพชรสีทองนะครับก็มวยเข่าจากอุบลนะครับก็ซ้อมอยู่กับทีมงานเดชเพชรสีทองนะครับคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้าน้ำพองน้อยนะครับช่วงหลังนี้ถือว่าผลงานใช้ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่3นะครับเสือขาววินอุบลวันนี้เจอกับเพชรชัยนาทศิษย์กำนันเหน่งนะครับเสือขาวเจอกับเพชรชัยนาท120 ต่อ 122นะครับคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้าเสือขาวนะครับเสือขาววินอุบลนะครับและก็คู่ที่4นะครับคู่เอกเป็นการชิงแชมป์122 ปอนด์ประเทศไทยฉัตรพลอยสอพูลสวัสดิ์นะครับเจอกับเพชรศิลาวออุรชานะครับฉัตรพลอยก็มวยรุ่นพี่นะครับก็ประเภทมวยฝีมือนะครับ น้องชายของเจ้าฉัตรเพชรประเภทตั้งรับจับทางดีนะครับขณะที่เพชรศิลาเนี่ยมวยรุ่นน้องนะครับจากหนองหานอุดรธานีนะครับแรกเริ่มเดิมทีก็ชกในศึกในสายของ เพชรยินดีนะครับวันนี้มีโอกาสไปชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับก็ถือว่าข้ามไปเจอ กลุ่มพลังใหม่นะครับก็ซ้อมอยู่กับทีมงานเสี่ยฟิลวอลเลชานะครับก็เป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายฉายาแกก็ซ้ายเคอร์ฟิวนะครับ แต่ว่าคู่นี้ยังชอบไปที่ฉัตรพลอยนะครับชอบกระดูกกระเดี่ยวชอบเล่เหลี่ยม วันนี้อย่าตุกติกเยอะแล้วกันขยันหน่อยน่าจะมีโอกาสชนะนะครับส่วนคู่ที่5นะครับแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปราโมทนะครับเจอกับเพชรดอลล่า นายกการอุบลนะครับแสนเชิงเจอกับเพชรดอลล่าคู่นี้ชกกัน102นะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรดอลล่านายกการอุบลนะครับส่วนคู่ที่2ช่วงที่2นะครับขุนเดชสวังเสือเจอกับเจ้าแลมบ้า M16 บ้านแลมบ้านะครับ M16 บ้านแลมบ้าสู้กัน 44.5 กิโลนะครับมวยเด็กๆนะครับแต่ว่าอาวุธหลากหลายทั้งคู่นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้า M16 นะครับชอบลูกบูชอบลูกบ้านะครับส่วนคู่ที่7นะครับธนพัฒน์ศักดิ์สมชายนะครับเจอกับเพชรศรีธนนชัยสอตระกูลนะครับคู่นี้41กิโลคู่นี้ชอบไปที่เจ้าธนพัฒน์นะครับและก็คู่ที่8นะครับตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทยนะครับเจอกับเพชรเมืองไทยสวนจากคาเฟ่ตะวันฉายเจอกับเจ้าเพชรเมืองไทยคู่นี้ชกกัน45กิโลนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าตะวันฉายนะครับตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทยนะครับ และก็คู่ที่9นะครับภูมิพยัคฆ์ปอเปาอินนะครับเจอกับมิสเตอร์บีม บิสเตอร์บีนสอบุญมีฤทธิ์นะครับพิกัด102นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าภูมิพยัคฆ์นะครับภูมิพยัคฆ์ปอเปาอินนะครับมวยชอบผมนะครับช่วงแรกน้ำพองน้อยนะครับและก็ฉัตรพลอยช่วงที่2ชอบไปที่ภูมิพยัคฆ์และก็เจ้า M16 นะครับนี่คือมวยชอบผม4ตัวทั้ง2ช่วงวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพจของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ